อันแนวโทรคิดที่นอนอะไรครับ ผมอยู่ที่หน้าแฮร์รี่เกสต์เฮาส์นะครับ ก็อยากให้เพื่อนๆเห็นบรรยากาศจริงๆในวันที่เป็นวันปีใหม่ไตวันแรกครับ ฝนดันตกแล้วหมอกได้ลงครึ้มแบบนี้เลยนะ ตอนนี้เวลา สิบโมงแล้ว ก็หมอกจะลงจัดเลยครับ ผมก็มายืนรอน้องอ่อนที่ด้านหน้าแฮร์รี่เกสต์เฮาส์ไม่รู้ว่าจะมาหรือยัง น่าจะมาพอดีเลย โอเคครับ เราจะได้เจอกับสาวสวยน้องอ่อนตัวคำติ๊บนะวันนี้เลย น่าจะมากับพี่สาว น่าจะใช่ น่าจะใช่เลย โอเค ซูซูกิมาด้วยนะ ไม่สูงค่ะ แล้วพี่สาวเหรอ
อ่ะค่ะ
อ๋อ ไม่สูงค่ะ สวัสดีครับป๊าดหน้าคล้ายๆกันเลยนะ
เออใครกันเข้าทางนู้นเนาะพี่
โอเคขอ ขอนั่งข้างหลังแล้วกันนะ วันนี้ได้ไปกับสาวๆสวยสามคนนะ ไม่รู้ว่าน้องๆเขาเปิดเพลงหรือเปล่า ก็ขออนุญาตดูบรรยากาศตรงนี้ก่อน แล้วก็ดูบรรยากาศตอนขึ้นดอยเหมยอีกครั้งกับการเดินทางของอันแน่ทัวร์นะครับ อ่า โอเคนะ ขออนุญาตปิดคลิปเลยนะครับ ผมอยู่ระหว่างเส้นทางการเดินทางไปดอยเหมยนะครับ เส้นทางด้านหน้านี้มีหมอกอยู่บนยอดเขาเต็มเลยนะวันนี้นะครับ แล้วก็ผมคิดว่าน้องๆที่ขี่มอเตอร์ไซค์ที่อยู่ด้านหน้าก็คงจะไปดอยเหมยด้วยกันนะครับ เพราะว่าสาวสวยของผมที่นำทางมาก็บอกว่าเขาน่าจะไปดอยเหมยด้วยเช่นกัน เดี๋ยวผมจะให้สาวสวยในการนำทางผมทริปนี้ให้ข้อมูลดีกว่าการเดินทางจากเชียงตุงไปดอยเหมยเนี่ยใช้ระยะเวลาการเดินทางประมาณเท่าไหร่ระยะทางประมาณกี่โลแล้วซึ่งแล้วปกติเนี่ยน้องเขาไปที่นู่นเขาสวยไหมหมายถึงว่าบรรยากาศด้านบนหรือว่าด้านบนมีอะไรนะ เพราะว่าผมเองก็มาครั้งแรกก็เลยไม่รู้ต้องให้คนท้องถิ่นหรือว่าสาวนำทางในการบอกข้อมูลในการเดินทางสำหรับคนที่จะเดินทางมาที่เชียงตุงและไปเที่ยวที่ดอยเหมยนะเพื่อบางคนที่เดินทางมาที่นี่จะได้เป็นข้อมูลสำหรับการเดินทางในทริปนี้ดีกว่าเนอะโอเคไหมโอเคนะน้องสาวผมยิ้มละอ่อนปกติจากเมืองเชียงตุงเนี่ยไปเนี่ยไกลไหม
ไกลค่ะก็ใช้ประมาณชั่วโมงหนึ่งเนาะ
ชั่วโมงหนึ่งอืมแล้วถ้าสมมติเราเดินทางไปถึงที่ตีนดอยเนี่ยมันมันชันไหมอะ
ก็มันก็ถ้าขึ้นดอย หมวยมันจะขึ้นขึ้นขึ้นลอยไปเลยมันขึ้นลอยลงลอยประมาณนี้มันก็เป็นแบบนี้แหละมันไม่ใช่ขึ้นอย่างเดียวมันก็ขึ้นขึ้นลงลงเหมือนทาง
ขึ้นเลย เออ อืมก็คือเหมือนทางขึ้นลงขึ้นลง
คืออ่ะ
ซ้ายขวาซ้ายขวาอย่างนี้เลย
อ่ามันก็มันมีโค้งเยอะอยู่
มีโค้งเยอะอยู่นะอืมก็
อ่ะ
ผมคิดว่าน่าจะพอสมควรเลยเพราะว่าดูแล้วเส้นทางที่พี่มานั่งเนี่ยนั่งจากรถเนี่ยไกลอยู่พอสมควรเลยนี่ถ้านั่งรถเครื่องมาเปียกฝนแน่เลยนะเพราะฝนเพิ่งตกนะ
อ่ะใช่ฝนมันตก
นี่ครับเส้นทางฝนเพิ่งตกให้ดูตรงนี้ก่อนนะแล้วด้านหน้าก็จะเป็นเส้นทางวิวนาขั้นบันไดแต่ว่าตอนนี้เขาเก็บเกี่ยวผลผลิตไปแล้ว แต่ว่าวิวสวยนะครับด้านหน้าเห็นไหมมีมีภูเขาแล้วก็นาขั้นบันไดแล้วนี่ก็คือเส้นทางการเดินทางไปดอยเหมยเส้นนี้เป็นเส้นหลักหรือเปล่า
หนักแหละ
เส้นหลักเลย
อ่ะ
อ๋อถ้าพี่มาเองคงไม่เคยมาเพราะพี่ก็มาครั้งแรกนะ แล้วด้านบนน่ะมีอะไรมั่ง ที่คนไปเที่ยวบ่อยๆคนเชียงตุงเข้าไปเที่ยวเนี่ยคือมันจะมีอะไร
ก็เขาก็ไปดูดอกซากุระเนาะถ้าหน้าหนาวมาซากุระออกแล้วก็คนก็ไปดูซากุระ
ซากุระ อืม
เพราะว่ามันหนาวก็เมืองนอกอะ ถ้าเป็นวัยรุ่นก็คง
อืม อืมแล้วมีอะไรขายไหมข้างบนเนี่ยอย่างเช่น
มีมีแล้วก็มันจะมีไวน์เพราะว่ามันเป็นที่
ก็เหมือน
ทำจากที่ Loimwe เลย
อ๋อลาวายจากดอยเหมยด้วยอ่าเดี๋ยวคงได้พาพี่ไปชิมนะ <laughs> แค่ชิมพอนะไม่ทั้งไม่ถึงกับขั้นกินนะ
ไวน์ ไวน์จากลอยหมวย ใช่
ก็เดี๋ยวไปจะไปดูดอยเหมยครับว่ามีอะไรขายลองไปดูไวน์ว่าเขา ผลิตยังไงแล้วรสชาติเป็นยังไงผมก็ไม่เก่งเรื่องการชิมหรอก
ผลิตจากที่ Loimwe เลย
เขาใช้อะไรเป็นไวน์จากอะไรอ่ะ
ก็มันจะมีทุกอย่างแหละองุ่นแล้วก็มะกอกแล้วก็ดอกซากุระเอามาจากทำเอามาหมดเลยทั้งหมด
เอา ไวน์ดอกซากุระอ๋อ
อ่า
โอเค
มีแล้วก็สตออะไรองุ่นอะไรมี
สตอนี่คือสตรอเบอรี่หรือสตอ
เออสตรอเบอรี่
สตรอเบอรี่ด้วยอ่าพี่จะลอง ดีดีพี่จะลองชิมไอไวน์ซากุระว่ามีจริงหรือเปล่านะพี่ไม่เคยชิม <laughs> แล้วก็ ดอกซากุระตอนนี้บานหรือยัง
อืมก็น่าจะไปอยู่นะแต่ว่ามันยังไม่เยอะ
น่าจะพอมีบาง อืม น่าจะพอมีอยู่อืมนะเห็นวิวจะสวยก็คนจะสวยอยู่ริมหน้าต่างพี่รู้สึกว่าชอบเลยคนดูก็คงชอบนะ
มีอยู่ อ่ะ
แล้วยิ่งสำคัญน้องสาวผมน่ารัก ไม่เพียงเท่านั้นพาพี่สาวกับเพื่อนพี่สาวมาด้วยครับเลยทีนี้เลยให้มีแต่ ทีนี้จะมีแต่คนสวยล้อมหน้าล้อมหลังเลยสบายเลยพี่เลย <laughs> เอาโอเคเดี๋ยวดูบรรยากาศการเดินทางของอาแน่ทัวร์กินเที่ยวนอนออนไลน์ความสุขอยู่ที่การเดินทางระหว่างการขึ้นดอยเหมยครับว่าบรรยากาศด้านบนจะเป็นยังไงอย่าลืมติดตามชมการเดินทางของผมในทริปนี้ต่อนะครับ วิวสวยมากครับ มีแต่หมอกล้อมรอบแล้วก็ด้านหน้าก็มีของนาขั้นบันไดแล้วก็มีภูเขาสุดยอดมากครับท่ามกลางธรรมชาติที่สวยงาม อ๋อ <laughs> ผมเดินทางเข้าสู่เส้นที่ขึ้นสู่ดอยเหมยครับธรรมชาติสวยงามมากครับเห็น หมอกด้านบนใกล้ๆเลยนะครับแล้วก็เห็นต้นไม้มากมายเลยที่นี่ยังอุดมสมบูรณ์มากๆครับแล้วด้านล่างก็เป็นนาขั้นบันไดครับเดี๋ยวช่วงไหนที่มีการวิ่งผ่านแล้วเห็นวิวสวยๆด้านล่างผมจะถ่ายคลิปให้ดูเห็นไหม นาขั้นบันไดล้วนๆเลยแล้วก็มีแม่น้ำอยู่ด้านล่างนะครับ
เฮ้ย
โอ้โหสุดยอดมาก ครับ ดูบรรยากา อีกครั้ง กับการเดินทางขึ้นสู่ดอยเหมยครับ เส้นทางก็จะเป็นเส้นทางคดไปเคี้ยวมาครับ ด้านหน้า ปกติอย่างนี้เป็นอย่างนี้บ่อยไหมอ่อน
มันไม่เป็นแบบนี้หรอกอันนี้ มันก็
เลยเป็นเลย พี่ว่ามันสวยนะ สวยนะ ระหว่างคนกับวิวผมไม่รู้ว่าใครสวยกว่าใครเลยตอนนี้ <laughs> อ่อนคิดว่าใครสวยกว่าใคร วิวกว่าสวยกว่านะ เนี่ยทางมันเป็นทางขึ้นนี่ใช่ไหมอ่อน เนี่ยมันเลี้ยวไปเลี้ยวมาตามหลักถนนด้านบนเนี่ยเห็นไหม เห็นไหมโอ้โหดู กว่าจะไปขึ้นนี่คือยอดนั่นเลยใช่ป่ะ โอ้โหนี่เห็นไหมปื๊ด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 นะ แล้วก็นี่ครับ navigator ครับอีกคนนะครับ เขาบอกว่าคนขับจะเมาเปล่าไม่รู้นะ ถ้าคนขับเมาพี่ก็ต้องรีบลงเดินเลย <laughs> นะ พี่สาวชื่ออะไรครับ
นะคะ
ชื่อชื่อเป็นชื่อภาษาไทย
ชื่อ ชื่อเอ
ถ้าเป็นชื่อภาษาไทยใหญ่อะ
อ่ะเอ
เอแล้วชื่อภาษาไทยนะ
ภาษาไทยไม่มี
ไม่มีนะก็เรียกเอแล้วเพื่อนพี่สาวอะ
อ่ะอันนี้เหรออันนี้ชื่อน้อง
ชื่อน้องอะโอเคนะ อายุเท่าไหร่เงี้ย
ใคร
พี่สาวเงี้ยยี่ห้าได้ไหม ได้ครับแก่กว่ากันไม่กี่ปีเองนะโอ้เส้นทางนี้เป็นน้ำครับ ผ่านมาแล้วครับ เห็นไหมมันจะเป็นช่วงโค้งแล้วน้ำไหลผ่าน ขออนุญาตได้ดูวิวอีกครั้งครับ ก่อนที่จะไปสู่บนยอดเขานะ เพราะว่าผมชอบบรรยากาศมากเลย ตอนนี้อากาศเย็นค่อนข้างมาก ๆ เลยครับ เหมือนเราขึ้นสู่ ในบรรยากาศชั้นหมอกเห็นไหมครับ ตอนนี้ทางมันก็เริ่มลางๆแล้วเห็นไหมครับเมื่อกี้เส้นทางที่เราเดินทางมาอยู่ตรงนั้นนะครับ ที่ผมชี้ให้ดูนะครับ ไม่ลืมชมบรรยากาศการเดินทางของอาแน่ธุรกิจที่นอนออนไลน์ความสุขอยู่ที่การเดินทางต่อได้นะครับ อากาศด้านบนนี้เริ่มมืดแล้วเห็นไหม หมอกลงมากๆครับ เพราะว่าเราขึ้นสู่ยอดเขาแล้วนะ แต่ยังไม่ยอดเขาสุดดีครับ แล้วก็เส้นทางมันจะลางๆแล้วเห็นไหม
ข้างล่างเหรอนั่นนะ
ข้างๆด้านใต้เรามองไม่เห็นพื้นล่างเลยนะครับ เพราะว่าตอนนี้เราอยู่บนที่สูงนะ แล้วก็ตรงนี้เห็นไหมคลุ้งเลย ถ้าดูในรถแล้วมันก็นะไปใกล้ๆถึงจะเห็นแต่มันก็ไม่ถึงกับจางมาก ถ้ามาตอนเวลากลางคืนนี่ผมคิดว่าน่าจะลำบากเลยในการเดินทาง เพราะตอนนี้ ต้องใช้แต่ในการเลี้ยวโค้งครับ เพราะมีป้ายบอกว่าให้ใช้แต่ด้วยบางช่วงบางตอนของการเดินทางขึ้นเขา โอ้โห นี่มืดข้างหน้ามืดตื้อๆเลย
รวย
มืดมากเลยอ่ะ มืดจริงๆแล้ว
หายมากเหรอ
นี่ยังไกลอยู่ไหมครับน้องอ่อน
ใกล้จะถึงแล้ว
ใกล้จะถึงแล้วนะ ยิ่งใกล้ยิ่งมืดเลย โอ้ไม่คิดไม่ฝันเลยครับว่าเส้นทาง <laughs> จะมืดขนาดนี้ต้องรอใกล้ๆหน่อยครับ ดอยเหมยนี่ตั้งอยู่บนยอดเขาเลยใช่ไหมครับ
ค่ะ
ทำไมถึงเรียกว่าดอยเหมย
ฮะ
เพราะว่ามันภูเขาชื่อเหมย
ก็ ภูเขาเออก็ข้างบนเขา
เออภูเขาชื่อเหมย แล้วหมายถึงอะไรครับ ดอกเหมยหรือว่าอะไร
อืมหมวยเนี่ยมันก็เป็นหมอกไงหมวยถ้าหมวงเนี่ยภาษาไทยเขาเรียกว่าหมวย
อ๋อหมวย หมวย หมอกก็คือหมวยอ๋อ
หมวย
ดอยหมอก ดอกหมวย
เออเพราะว่าหมวยเนี่ยมันเป็นชื่อภาษาไทย
อ๋อครับ ครับโทษทีนะผมพูดดอยหมอกดอกเหมยนี่ผมจำชื่อในประเทศไทยมาไม่รู้ว่าที่ไหน
หมอกเนี่ยมันจะเป็นหมวย
หมวยอ๋อนะแต่มืดมากๆครับเรากำลังใกล้แล้วใกล้ เข้าสู่จุดหมายที่สาวสวยในการนำทางทริปนี้ผมพามาแล้วนะครับ ดูบรรยากาศด้านล่างก่อนครับไม่รู้วันนี้จะเห็นวิวหรือเปล่านะ แต่ว่าผมจะไปดูซากุระด้านบนครับไม่แน่ใจว่าจะได้เห็น ดั่งที่ใจ ต้องการที่ว่า เอาสักต้นสองต้นแค่นี้ก็พอหรือว่าต้นละนิดๆหน่อยๆก็น่าจะโอเคแล้วนะสำหรับการมาเที่ยวชมณวันนี้นะครับเพราะว่ามันยังไม่ใช่ถึงวันช่วงเวลาที่
เฮ้ยมันจะมาร้องเดี๋ยวนี้
จะออกดอกเต็มที่นะครับสำหรับซากุระที่ดอยเหมย แล้ว ปกติบานวันไหนเอ้ยบานเดือนไหน
ก็ถ้าเดือนหน้าเนี่ยจะเต็มแล้ว
เดือนหน้านี้เต็มเลยนะอืมนะ ผมมาในฤดูในช่วงฤดูกาลดอกไม้กำลังผลิ บานนะครับก็ไม่เป็นไรนะ เอาไว้เดี๋ยวไปถึงจุดนั้นก็คงได้เห็นแล้วแหละนะ
อ่า
เริ่มสว่างแล้ว
สว่างแล้วเนาะ
อีกประมาณสักกี่โลได้ไหมหรือสักถึงครึ่งชั่วโมงได้ไหม
อืมไม่ถึงก็คือ อีกสิบห้านาทีแล้วนี่ก็ถึงละ
สิบห้านาทีถึงอืมนะใกล้แล้ว
แป๊บเดียวใกล้จะถึงละ
อ่าโอเคเส้นทางเดินทางอยู่ตรงนี้นะ แต่ว่าเขาจุดที่จอดรถหรือว่าจุดบริเวณข้างบนใกล้ๆนะแต่ผมถ่ายคลิปให้เพื่อนๆดูอีกครั้งนะครับกับการเดินทางของอันแน่พากินเที่ยวนอนออนไลน์นะครับ สวยมากครับพลุนะครับ
นะ
สุดยอดเลยอ่ะ นี่ครับโอ้โหเป็นภาพที่สวยตึงตาตึงใจผมได้เลยครับ กับภาพนี้ เห็นไหม โอ้โหนี่ครับหมอกกำลังฟุ้งเหนือเขาเลยนะ เห็นไหมมันกำลังปลิวอยู่บนร่องเขาครับ โอ้โหผ่านไปแล้วนะแต่ว่าเส้นทางอยู่ข้างหน้าอยู่เลย นะเราต้องเลี้ยวขึ้นเส้นทางนี้อ้อมไปขึ้นบนยอด ดอยเหมยดอยหมวย น้องอ่อนผมว่าดอยหมวยนะผมก็เพิ่งจะรู้เขาว่าหมวยเนี่ยก็คือ คือหมายถึงหมอกแต่สำหรับพี่ก็คือหมวยก็คือหมายถึงสาวจีน มันไม่เหมือนกันใช่ไหม
เออ
นะผมก็นึกว่าดอยสาวจีนนะถ้าพูดดอยหมวย อ่าไม่เป็นไรเดี๋ยวดูเส้นทางการเดินทางดูความสวยงามของดอยสาวจีนสำหรับความหมายของผมก็แล้วกันนะครับ หลุดจากเส้นทางที่เป็นหมอกอยู่ด้านล่างเห็นไหมครับที่มันกำลังพลุขึ้นอยู่ข้างบนนะครับ ตรงนี้ผมคิดว่าก็น่าจะใกล้ถึงบริเวณ บนยอดดอยเหมยนะครับเพราะว่ามันยิ่งสูงมันก็ยิ่งเห็นพื้นล่างนะครับสวยมากเลย ดูบรรยากาศตอนที่เราวิ่งผ่านมานะครับโอ้โหตอนนี้ช่วงเวลาประมาณสิบโมงกว่าของเชียงตุงประมาณเกือบสิบเอ็ดโมงของฝั่งประเทศไทยนะครับผมคิดว่าที่นี่บรรยากาศดีมากๆเลยครับแล้วก็อยู่บนจุดที่สูงที่เราสามารถมองเห็นวิวด้านล่าง ได้เป็นอย่างดีและสวยงามมากๆเลยเพียงแต่ว่าถ้ามีดอกซากุระบานอยู่เต็ม ดอยเหมยผมคิดว่ามันน่าจะสวยงาม กว่าจุดที่ผมยืนอยู่ตรงนี้มากๆเลยครับแล้วก็ผมอยากให้เพื่อนๆลุ้นการเดินทางไปบนดอยเหมยอีกครั้งครับว่าจุดที่เราจะไปเห็นนั้นจะสวยอย่างที่ผมตั้งใจคาดหวังไว้อีกครั้งหนึ่งหรือเปล่านะครับก็ยังไงแล้วอย่าลืมชมการเดินทางของผมกับอันแน่โดยกินเที่ยวนอน การเดินทางกับเส้นทางนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ทางเริ่มดีแล้วผมคิดว่ามันน่าจะมีอะไรที่ดีขึ้น ในการเดินทางนะบรรยากาศที่รออยู่ข้างหน้าครับแล้วก็ลืมชมการเดินทาง ผมนะครับนะมันก็คงน่าจะอยู่อีกหลายโค้งแหละไม่ใกล้ก็ไกลนี้ใกล้น่าจะเป็นความจริงนะครับสำหรับความฝันในการเดินทางมาดอยเหมยของผมในครั้งนี้นะครับ ถึงดอยเหมยเรียบร้อยครับเพียงแต่ว่าจะดูจุดทางเข้าแค่นั้นแหละว่าอยู่ตรงไหนแล้วอากาศตอนนี้เย็นมากๆครับ เย็นจนอ๋อผมรู้สึกได้เลยว่าเย็นทุกคนบอกว่าเย็นมากครับใส่เสื้อกันหนาวแล้ว ขึ้นมานี่อ่ามันจะเป็นร้านค้าน่าจะเป็นพวกร้านค้าที่อยู่ตามข้างทางนะครับ มันยังมีหมู่บ้านด้วย
เนี่ย
แล้วก็มีป้ายดอยเหมยเออนี่ไงดอยเหมย Welcome to
มันคือดอยหมวย
ลอยเหมย Loimwe L O I M
อ่ะ
M W E
ที่เรา
แล้วก็เราต้องเลี้ยวขวานี่ใช่ไหมครับ
ไม่ใช่มาค่ะตรงไปเลย
เอาตรงเลยได้อ๋อเดี๋ยวว่าเลี้ยวขวา คือน้ำลายเลยครับตอนนี้ครับ เย็นแล้ว <laughs> เย็นจัดเลยครับ จุดมันจะเป็นจุดสูงสุดของดอยเหมยใช่ไหมที่เราจะไป เส้นทางก็จะเป็นเส้นทางนี้อยู่ แต่ว่าจะมีหมู่บ้านที่เราค่อยๆพลาดไปทีละหมู่บ้านนะครับ ดูฟังเสียงผมแล้วอื้อๆแล้ว แต่บ้านข้างบนก็มีบ้านแบบแบบเก่าแบบใหม่ปลูกอยู่อ่อนจะรู้ไหมพอจะรู้ไหมที่นี่คนอะไรอ่ะ เป็นคน
ที่นี่เหรอ
เออ
ไม่รู้
ไม่รู้เหมือนกันนะ
เออ
ส่วนใหญ่ก็คือไปดอยเหมยไม่ได้แวะถามคนที่นี่นะ
เออไม่ได้เลยครับ
อ่าจ้ะไม่เป็นไรจ้ะ
ฮะอกอ่ะก
อ๋อ คืออะไรนะ
ก
ก็อีก้ออ๋อเป็นอีก้อนะพี่สาวบอกมาแล้วว่าเป็นอีก้อไม่รู้ชื่อหมู่บ้านนะ
อ่ะ ค่ะ
อาคารนะโอ้นี่ครับมีร้านค้าด้านหน้าเห็นไหมมีพวกป้ายโทรศัพท์ป้ายอะไรน่าจะเป็นร้านค้าที่พอที่จะดังนักท่องเที่ยวในการแวะมาซื้อของซื้อของได้ผมเห็นมีร้านหมูจุ่มด้านร้านเมื่อกี้ด้วยนะ เห็นไม้เสียบคล้ายๆหมูจุ่มหมูพะโล้ครับ แล้วดูบรรยากาศเป็นไง ต้นไม้ในสายหมอกกำลังเข้ามาแล้วนะ
เออมันเป็นไรมันหนาวแล้วมันเห็นมองแล้ว
หนาว หนาวแล้วนะเห็นหมอกแล้วอ๋อนี่เป็นค่ายทหารหรือว่าไง
อ่ะค่ายทหารเราก็
ค่ายทหาร
ค่ายทหาร
ป๊าดถ่ายได้ป่าวะเนี่ย
เออเอา
ปิดก่อนปิดก่อนปิดก่อน เราเข้ามาสู่เส้นทางการเดินทางมาอีกครั้งครับ เมื่อกี้เป็นค่ายทหารนะ
เข้า
อ่อนต้องไปแจ้งชื่อใช่ป่ะ
เออ แจ้งชื่อไว้เพราะว่าเราเข้าบ้านเมืองเขา
อ๋อ นี่คือเป็นคนละเมืองกับทางนู้นเนาะ
คนละมือ
อ่าแล้วนี่คืออยู่ในเมืองของอะไรครับ
Loimwe Loimwe เออเราเพราะเราอยู่ในเมืองเลย
Loimwe เป็น เป็นคนละเมืองกับเชียงตุง อ๋อ พี่ตกใจเลยมาเจอ <laughs> พี่ปิดกล้องแทบไม่ทันเลย เมื่อกี้มีเส้นทางไปน้ำตกด้วยเหรอ
ค่ะ
นะ
น้ำตกก็แต่ว่ารถถึงถึงมันต้องเดินไปรถเนี่ยมันถึงแค่ครึ่งทาง
เออ ไม่เป็นไรจ้ะหนาวงี้พี่ไม่ไปแล้ว <laughs> พี่เอาแค่ดอยเหมยพอ
ขึ้นทางที่บ้านดังไหนเนาะ
นะ ไว้โอกาสหน้าพี่จะมากับอ่อนถ้าไม่หนาวครั้งหนึ่งนะครับ นี่ผมก็เพิ่งรู้นะว่าเป็นคนละเมืองกับเชียงตุงต้องมีการลงชื่อแจ้งด้วยเดี๋ยวออกแล้วก็ต้องมาแจ้งด้วยใช่ป่ะ
อ่ะช่วยแจ้งว่าเราเรา
โอ้แล้วดูเส้นทาง โอ้ยมันมีน้ำอะไรไหลมาเขากักเก็บน้ำมาด้านบนป่ะ
เออนักวนลง
โอ้ข้างบนน่าจะเป็นคุ้งน้ำแบบน้ำที่อยู่บนหมอกนะโอ้ดูฝั่งนี้ครับ
เหมือนน้ำลงมาบน
โอ้สวยมากเลยเออนี่คือมันเป็น
ไม่เป็นหนองใช่
เป็นหนองนะโอ้สุดยอดครับ อู้น้ำไม่มาก็ไม่รู้ครับนี่ครับหนองเราเห็นน้ำด้านล่างครับผมคิดถึงปางอุ๋งทันทีเลย ผมไปแม่ฮ่องสอนแล้วผมเห็นวิวนี้เหมือนปางอุ๋งเด้เลยนะ ผมจะเรียกว่าปางอุ๋งของ เชียงตุงเลยก็ว่าได้ครับแล้วมีสะพานเออ
สะพานสะพานข้ามไปฝั่ง
นะอืมนี่มีสะพานด้วยเป็นไงล่ะ
ขึ้นตรงไหนอ่ะนี้
สวยมากๆครับสุดยอดมากๆครับ
ขึ้นไหนนะ
ขาดอยู่วิวเดียวคือคนหาปลาครับ ถ้ามีคนหาปลาผมคิดว่าหนาวแน่ๆเลยนะ
อืม
แล้วเขาก็จะทำคล้ายๆสวนหย่อมมีรูปอะไรต่างๆมากมายแล้วแล้วมีรถตู้มาจอดด้านนู้นผมคิดว่าตรงนี้ทำคล้ายๆปางอุ๋งที่แม่ฮ่องสอนเราเลยหรือว่าอาจจะเป็นความเหมือนโดยบังเอิญนะอันนี้คือผมพูดให้ฟังโดยความรู้สึกของผมเองนะครับอันนี้ไม่เกี่ยวกับคนอื่นนะครับ แล้วก็ทางนี้ก็จะเป็นทางขึ้น
ไปพระธาตุ
พระธาตุก่อนนะ อืม
ก่อนแล้วค่อยลงมาที่หนอง
หนองนี่คือโซนที่ว่า
หนองมูล
หนองดอยเหมยที่เราผ่านเมื่อกี้นี้
ค่ะ
แล้วก็พวกร้านค้าแล้วก็จะอยู่โซนนี้โซนอ๋อโอเคเดี๋ยวเราขึ้นไปบนพระธาตุครับก็ดูบรรยากาศการขึ้น ตรงนี้ชื่อพระธาตุอะไร
ก็พระธาตุดอยหมวยเหมือนกันเพราะว่ามันเข้ามาในเมือง
พระธาตุนี่ อ๋อดอยเหมยนี่ไงมีภาษาไทยพระไพรีพินาศดอยเหมยป๊าดเป็นภาษาไทยด้วยแล้วด้านหน้าก็คือ
อืม ก็นักท่องเที่ยวก็มาเที่ยวเยอะ
เออคือพระธาตุดอยเหมย
แล้วก็
ผมอ่านชื่อภาษาไทยให้ฟังนะครับพระไพรีพินาศดอยเหมยถ้าจำไม่ผิดเห็นปะ เออใช่ดอยเหมยพาโกด้าครับเมื่อกี้เราเขียนเป็นภาษาอังกฤษไว้แล้ว
อันนี้แบบ อันนี้มันเป็นประเทศเลย
อ๋อแล้วเรา
แต่ว่าดอกมันยังไม่
อ๋อนี่คือดอกซากุระ
ออกค่ะ ค่ะมันจะพอถ้ามันออกมันจะเต็มได้ไปทางสองทางเลย
เต็มเลยอ๋อนี่ครับ เออนี่เราถึงแล้วเดี๋ยวจะจอดรถแล้วก็เดี๋ยวจะลงไปด้านล่างครับกับสาวๆเชียงตุงครับงานนี้ก็สบายใจได้ครับว่ามีสาวนำทางอยู่แล้วครับรับรองว่าเพื่อนๆรอชมคลิปแบบนี้นะผมรู้อยู่ อ่ะโอเค ลงมาปั๊บก็เย็นปุ๊บเลยขออนุญาตเก็บกระเป๋าก่อนนะมันเย็นมากเลยครับโอ้โหสุดยอดมากเลยครับ มันได้บรรยากาศได้ feel ดีมากเลยระหว่างการเดินทางมาที่ดอยเหมย แล้วก็ดูสาวพรีเซนเตอร์ของผมในทริปนี้ครับ
มันออกมันออกแต่มันไม่ค่อยเยอะถ้ามันออกมันมี
แต่มันไม่เยอะนะ
ทางนี้แล้วฝั่งนี้ก็จะมี
เป็น เป็นสีอะไรอ่ะ
สีชมพู
เป็นสีชมพูนะ นะโอ้โหแล้วดูบรรยากาศสุดยอดมาก
<laughs>
ก็เดี๋ยวเราเข้าไปไหว้พระธาตุกันก่อนแล้วก็เดี๋ยวผมจะขออนุญาตพาเพื่อนๆไปเที่ยวตรงบริเวณหนองน้ำมันเป็นอะไรที่สวยงามอีกจุดหนึ่งของการเดินทางมาที่นี่กับอันแน่ทัวร์กินเที่ยวนอนออนไลน์ครับแล้วก็ สาวสวยจากเชียงตุงครับ สุดยอดมากๆเลย <laughs> เฮ้ยพี่เคยเห็นใน
มากเลย
ในใน เฟซบุ๊ก แล้วใช่ป่ะ เนี่ยเห็นหมดเลยมั้ย
อ๋อเห็นหมดเลย
เออเห็นอะไรที่ไปทำบุญป่ะพี่เห็นหมดเลย
ใช่ค่ะ
<laughs> พี่เรียกถูกป่ะ อ่าโอเคนะ ก็เดี๋ยวขออนุญาตให้น้องเขาพาไปดูบรรยากาศด้านในเลยนะครับกับการเดินทางของผมนะครับ เออ ออนออนถ่ายรูปกับเพื่อนๆหน่อยดิ กับพี่ๆเขาหน่อยดิ
เขาน่าจะไม่ถ่ายมั้งเขาจะถ่ายเอง
อ่าเอาพี่ถ่ายน้องดีกว่ามาสาวสวยของพี่นะนี่พรีเซนเตอร์ของผมนะครับ โอเคขอบคุณครับไปดีกว่านะ
โอ้ต้องถอดรองเท้าอีก
อ่าถอดรองเท้าได้เลย
โอ้ข้างในมันก็เปื้อนหมดแล้ว
ต้องถอดไหม
อืมต้องถอดรองเท้าเข้าค่ะ
ต้องถอดจ้ะ ก็เดี๋ยวขออนุญาตถอดกันแล้วกันนะแล้วก็เปียกหน่อยก็ไม่ว่ากันนะครับแต่สาวๆของผมน้องๆ
โอ้น่าจะปิดประตูไว้ฝั่งนี้ต้องเข้าข้างหน้าต้องเข้าข้างหน้า
ปิดไหมเออ ล็อกด้วยต้องเข้าทางนู้นนะ
ค่ะข้างหน้าอันนี้มันเป็นโค้งอ่ะ
อ่าโอเคเราไปเข้าทางนู้นกัน โอ้โหสุดยอดบรรยากาศเลยครับ อ่ะขออนุญาตเดินไปกับน้องสาวแสนสวยของผมดีกว่านะ
เปิด กำติมาป้อหักถึงตรงนี้อยู่แล้วว่านี่
อันนี้พอรู้ประวัติหรือว่าอะไรไหมครับ
นี่เหรอที่ Loimwe หนูไม่ค่อย
ไม่เคยรู้นะหนูมาเที่ยวอย่างเดียว
เพราะไม่ค่อย เออแล้วก็ไม่ไม่มาส่งทัวร์ด้วย
อ่า
ฮะ
ทัวร์มาที่นี่บ่อยไหมเวลาน้องมา
ก็ที่น้องหนพามาเนี่ยเขาไม่มาที่นี่
ไม่มานะอ๋อแต่พี่คิดว่า
เลยไม่ค่อยรู้
พี่คิดว่าคนไม่รู้คิดว่าไม่น่ามีอะไรแต่พี่บอกเลยเลยว่าสวยพี่เห็นแล้ว
เออ
ถ้าเป็นที่ประเทศไทยมันแม่ฮ่องสอนประเทศไทยกันเนี่ยเขาเรียกว่าปางอุ๋งที่ด้านล่างอ่ะ
อ๋อ
คนนักเที่ยวมาเที่ยวเยอะเพียงแต่ว่าคนที่มาเที่ยวไม่รู้เท่านั้นเอง
อ๋อ
ครับ นี่ครับเรากำลังเดินทางเข้าแล้วนะ ก็สาวสวยนำทางในทริปนี้ก็น้องสาวที่แสนน่ารักครับเป็นคนเรียบร้อยมากแล้วพูดจาน่ารักมากผมชอบมากเลย character นี้ผมตามหามานานแล้ว <laughs> นะก็คงได้ร่วมทางกับน้องสาวผมคนนี้อีกหลายทริปเลยนะครับบอกบอกไว้ก่อนเลย สตู ละตา ทัมมิ่งกาลาพาโกด้าพี่กำลังงงคือ
อ๋อหนูหนูไม่ใช่หนูไม่เห็นเพราะว่าหนูไม่เห็นภาษาอังกฤษหนูเห็นแต่
พี่อ่านถูกไหม เอาภาษาพม่าว่าไง
หนูเห็นแต่ภาษาพม่าอ้าวแล้วทำไมพี่อ่านเป็นด้วย
อ๋อเหรอโอ้ป๊าด
ก็ก็ถูกอยู่นะคะ
อ่าถูกเลยนะ
เออค่ะ
โอเคได้น้องสาวแสนสวยมาให้พี่ถ่ายรูปหน่อยครับมาพรีเซนเตอร์ทางด้านนี้โอ้โหมืดไปหน่อยนะ นี่อ่ะโอเค หนึ่งสองสาม พอดีว่าพระอาทิตย์ไม่ขึ้นครับก็เลยอาจจะเห็นภาพไม่ชัดนิดนึงนะ ปะ ถอดรองเท้าเนอะ
เอาไง
ก็เดี๋ยวพี่เข้าไปไหว้พระหน่อยกันแล้วกันน้องๆจะเข้าไหมไม่เข้าไม่เป็นไรนะเดี๋ยวพี่ พอน้องเข้าไปแล้วพี่ครั้งแรก
ทำบุญที่นี่
เออเดี๋ยวไปทำบุญด้วย
แต่ว่ามันจะมีตามวันเกิดนะคะเดี๋ยวพี่ไหว้ตามวันเกิดไปก็ได้
แต่พี่จะรู้ได้ไงถ้าสาวสวยไม่นำทางไป <laughs> บังคับแล้วบังคับ
ต้องถอดถอดรองเท้าก่อน
ถอด พี่ถอดแล้วจ้ะ
ไม่ใช่รองเท้าล่ะ
ถุงเท้าต้องถอดด้วยเอา
เท้าถุงเท้าถุงเท้าพี่
ไป <laughs> ต้องถอดถุงเท้าด้วยอ๋อพี่ก็งงอ๋อเหรอครับอ๋อพี่สาวบอกถอดถุงเท้าด้วยเดี๋ยวผมจะเข้าไปทำบุญเลยงงเลย
งง
ปกติพี่ไปพี่ก็ไม่รู้ไงพี่ก็ถอดรองเท้าอย่างเดียว
อืม ถ้าเข้าถ้าเข้าวัดเนี่ยเขาจะถอดรองเท้ แล้วก็ถุง
ถุงเท้าด้วยนะอ๋อรู้แล้วนะ แล้วก็ขอให้สาวๆพาไปเที่ยวด้วย ทำบุญตรงด้านนี้
เกิดวันไหน
วันเสาร์ครับ
โอ้เหมือนกันเลย
อ่าโอเคนี่ดีแล้วใจตรงกันงวดหน้าได้มาด้วยกันบ่อยๆ <laughs> อ่าโอเคครับขออนุญาตดูฝั่งนี้ให้น้องสาวผมนำทางเล่นวิวของพระธาตุด้วย
นี่จะเป็นวันอาทิตย์แล้ว
ฮะ
วันอาทิตย์
นี่วันอาทิตย์อ่า
แล้วนี่วันจันทร์
วันจันทร์ครับ วันเสาร์นี้ที่พม่าเขาคิดว่าเป็นวันพญานาคใช่ไหมพี่สังเกตดู
ใช่ค่ะ
นะ นี่ เห็นไหม
เป็นวันศุกร์
วันศุกร์ อืม เวลามาไหว้สักการะที่เนี้ยเวลาเขาตักน้ำเนี่ยพี่ไม่รู้คือเขาตักตามอะไรที่ว่าเขามีน้ำให้ตักเนี่ย
อาตักแล้วก็
จะตักกี่ขันจะตักกี่ครั้ง
ก็แล้วแต่เราแล้วแต่เรานับถือแต่ว่าบางคนก็สามบางคนก็เจ็ด
อืมนะผมเก้านะผมบอกไว้ก่อนเลยเวลาผมไปไหนผมจะยึดเลขเก้าเป็นหลักเลย
<laughs>
<laughs> นะครับ ก็เดี๋ยวขออนุญาตไหว้พระก่อนแล้วก็เดี๋ยวไปทำบุญแล้วก็ ให้น้องๆก็ถ่ายรูปกันแล้วเราก็จะเดินทางไปด้านล่างต่อด้านล่างจะสวยงามมากครับ
เนี่ยวันเสาร์
วันเสาร์นะอ่ะโอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตไหว้พระก่อนออนไหว้ไหม เอาไหว้นะแล้วก็ทำบุญด้วยกันครับทำบุญร่วมกันนี่นะครับจะได้เจอแต่คนสวยๆครับงานนี้อ่ะโอเคครับอย่าลืมติดตามชมการเดินทางของผมกับแน่ทอกินเที่ยวนอนออนไลน์ครับความสุขที่การเดินทางนะเราเจอกันนะครับกับการเดินทางผมในที่นี้ต่อนะครับ